สวัสดีครับผมจากช่องเบลกุดข้าวปุ้น Channel ครับผม มื้อนี้พาเลาะเบิ่งสวนมะขามครับ ว่าบ่ได้มาเดินละสวนมะขามสวนมัน สวัสดีครับผมจากช่องเบลกุดข้าวปุ้น Channel ครับผม มื้อนี้พาเลาะเบิ่งสวนมะขามครับ ว่าบ่ได้มาเดินละสวนมะขามสวนมัน งามบ่พี่น้อง แดด เบิ่งครับพี่น้องต้นมะขามผม งามบ่กับมัน ปีนี้บ่ได้ค่าดองนักปีนี้เนื้อต้นนี่งามเว้ยป่ามันพี่น้องเอ้ยป่ามันกับป่าขาม
โอ้ย กู้มันแล้วบ่น้อบักหุ่งนี่น้อ คือบ่เห็นวางเลยมื้อเช้า
โอ้ผักกระถินกินกับตำบักหุ่ง
ขากลับพู้นล่ะ
ใบกระถิน